ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องขบวนการชาตินิยมนะคะ ขบวนการชาตินิยมคืออะไร ขบวนการชาตินิยมเป็นความคิดและการเคลื่อนไหวที่มุ่งเน้นให้ประเทศชาติได้รับการปกครองตนเอง และรักษาอำนาจอธิปไตยเหนือบ้านเกิด โดยมีจุดมุ่งหมายในการสร้างรัฐชาติ จุดมุ่งหมายของขบวนการชาตินิยมนะคะ หนึ่ง สร้างและรักษาเอกราชและอำนาจอธิปไตยของชาติ สอง ปกป้องเอกลักษณ์ประจำชาติ เช่น วัฒนธรรม ภาษา ประวัติศาสตร์ และชาติพันธุ์ สาม ส่งเสริมผลประโยชน์ของชาติและพลเมืองของชาติ สี่ ต่อต้านการแทรกแซงจากต่างชาติและการล่าอาณานิคม ห้า สร้างความสามัคคีและความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในหมู่ของพลเมือง หก สร้างรัฐชาติที่เป็นอิสระและมีอำนาจปกครองตนเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีการของกระบวนการชาตินิยมที่ใช้ในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพกันนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ การต่อสู้ทางการเมืองนะครับ อย่างที่สองนะครับ การต่อสู้ทางวัฒนธรรมนะครับ อย่างที่สามนะการต่อสู้ทางเศรษฐกิจครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ การต่อสู้ทางทหารนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการต่อสู้ทางการเมืองนะครับ การต่อสู้ทางการเมืองของกระบวนชา กระบวนการชาตินิยมนะครับ เกิดขึ้นจากความต้องการของชนชาติต่างๆ ที่จะกำหนดชะตากรรมของตนเอง และการปกครองของตนเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการปฏิวัติทางการเมืองและการขยายตัวของสิทธิชาตินิยมผ่านทางการเจรจาของการทูตนะครับ การประท้วง การรณรงค์ทางการเมืองและการเลือกตั้งนะครับ
การต่อสู้ทางวัฒนธรรม ผ่านการฟื้นฟูและส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณีของชาติ การสร้างสัญลักษณ์ประจำชาติ และการสร้างความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในหมู่พลเมือง
การต่อสู้ทางเศรษฐกิจ การต่อสู้ทางเศรษฐกิจของขบวนการชาตินิยม เกิดขึ้นจากความต้องการของชนชาติต่าง ๆ ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของตนเองให้เจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม และการขยายตัวของระบบทุนนิยมผ่านการคว่ำบาตรสินค้าต่างชาติ การพัฒนาเศรษฐกิจภายในประเทศ และการสร้างความเป็นอิสระทางเศรษฐกิจ
การต่อสู้ทางทหารผ่านการปฏิวัติ การก่อกบฏ และสงครามปลดแอก การต่อสู้ทางทหารของขบวนการชาตินิยมเกิดขึ้นเนื่องจากความขัดแย้งระหว่างประเทศที่ส่งผลกระทบต่อโลกอย่างกว้างขวางในช่วงคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สอง